โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Garena Free Fire ที่น่ารักทุกคนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม X2 Style เหมือนเดิมนะครับ
Okay.
ซึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะครับ ประมาณ สอง เดือนได้เนาะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะกลับมาทำคลิป อ่า เกี่ยวกับการสอนโหลด Free Fire X86 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งเกมเพิ่งอัปเดตวันนี้นะครับ แล้วผมก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อช่วงเย็น ก็เลยได้มีเวลามาทำคลิปสอนโหลดตอนค่ำนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะ ผมก็จะพูดถึงรายละเอียดนะครับ แล้วก็ไป test ให้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวที่ผมทำเนี่ยน่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับ น่าจะใช้งานได้จริงเนาะ frame rate ก็อยู่ราวๆ เก้าสิบหาร้อยประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูแบบ อ่า กิจกรรมต่างๆในเกมนะครับ ว่ามันมีครบทุกอย่างเนาะครับ สำหรับ Free Fire X86 เนาะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุด โอ บี ห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า น่าจะมีตัวละครใหม่ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ อ่า กิจกรรมก็มีครบทุกอย่างนะครับ พวกชงพวกชุดอะไรก็ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เคยลงไฟล์ อ่า ไฟล์ตัวเกมของผมเนี่ย เมื่อเวอร์ก่อนเนี่ย สามารถลงทับได้เลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมารู้จัก Free Fire X86 เนี่ย ก็แนะนำให้ลบตัวเกมตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วค่อยโหลด Free Fire X86 ตัวนี้นะครับ เข้า มันถึงจะรันได้แบบเต็มประสิทธิภาพเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปลอง test กันในโหมดหมาป่ากันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวกดเริ่มเกมไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับ ช่วงนี้คือไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปสนุกสนุกให้คนดูได้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะหาเวลาว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูในช่องนะ แล้วก็อีกอย่างคือผมเปลี่ยนมือถือใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยเล่นไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เอาไว้เดี๋ยวผมแบบ ถนัดเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอัดตัวผมเลยอะ ฮะ ผมว่าจะอัดหัว อัดตัวตายเลย ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่ง อัปเดตมาช่วงแรกๆเนี่ย มันก็จะ มีหน่วงๆติดหน่วงนิดหน่อยนะ เพราะว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตเสร็จเนาะ ก็รอ สักประมาณ หนึ่ง ถึงสอง สัปดาห์ก็น่าจะหายแล้วนะครับ สำหรับอาการพวกนี้เนาะ รอ รอแบบตัวเกมมันเข้าที่นะครับ มันก็จะน่าจะได้ แต่ส่วนตัวที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ ยังไม่เจอเฟรมกระชากนะครับ อุ้ย คมๆเลยครับดอกเนี้ย มาสกอร์ก็อยู่ที่ สองศูนย์ แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมเนี้ย เขาจะชนะหรือผมจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วเขาเลือกที่จะเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู นะครับ ปืนโปรดว่ะ อุ๊ย ยิงไม่โดนเลย อุ๊ย ตายไป มาดิ ตอนนี้สกอร์ได้ขึ้นนำมาเป็นที่ สามต่อศูนย์ แล้วนะครับ อีกสองสกอร์สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสอนโหลดเลยนะ ซึ่งมีเวอร์ชันคอมกับมือถือนะครับ มือถือเดี๋ยวผม จะทำให้เร็วๆนี้นะ ตาย อันนี้คือเวอร์ชันคอมนะครับ แล้วก็ผมอยากย้ำทุกคนนะ เวลา ที่ทุกคนจะโหลดเนี่ย แนะนำกดเข้าลิงก์ให้ถูกตัวนะครับ ถ้าทุกคนกดมั่วมันจะแบบ โดนตัวมีรหัสอะไรเงี้ย ซึ่งผมย้ำก่อนนะว่าเวอร์ชันคอมเนี่ยมีรหัส ส่วนเวอร์ชันมือถือเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้าผมใส่รหัสมือถือมันจะโหลดค่อนข้างยากนะครับ แต่คอมเนี่ยเราโหลดมาเราแตกไฟล์แล้วก็ใส่รหัสก็เล่นได้เลยปกตินะครับ เอา ตายไป โอ้โห จบเร็วจัด สกอร์ก็ ห้าศูนย์ โอเค เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับ ผล test ทุกคนน่าจะ เห็นเห็นกันแล้วนะ ว่าเฟรมก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลด Free Fire X แปดหก เวอร์ชันล่าสุดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผม ไปเลยครับผม let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมเปลี่ยนเทคนิคในการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ แต่คือไอเว็บกำโหลดเนี่ย คือมันให้ผมผูกบัญชีธนาคารแล้วก็เรียกเก็บตังค์จากคนดูนะครับ ซึ่งจริงๆ คือผมจะทำตัวนี้มาแจกฟรีนะครับ แต่เขาให้ใส่ราคาขั้นต่ำหนึ่งเหรียญนะครับ คือผมก็แบบอยากทำมาแจกอยู่แล้วครับ คือผมก็เลยต้องได้เปลี่ยนมาเป็น Google Drive นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการดาวน์โหลดด้วยนะครับ แต่มันก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ คือผมก็ชอบให้มันแบบมีพื้นลงพื้นหลังอะไรเงี้ย ก็อันนี้มันก็จะดูแบบธรรมดาเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อทุกคนกดเข้ามาปุ๊บ เนี่ยทุกคนก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับ ให้ทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปเนาะ เนี่ยมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดาวน์โหลดเสร็จเนาะ แต่ในที่นี้นะครับผมได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดหยุดเลยนะ อ่า ทุกคนต้องรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ทุกคนก็จะเจอกับไฟล์ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะได้ไฟล์ตัวนี้มา เนี่ย ซึ่งมันก็จะเขียนว่า Free Fire X แปดหก O B ห้าสิบเอ็ด นะครับ by X two Style นะครับ อันดับแรกเลยนะให้ทุกคนมาแตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็กดคำว่า extract here นะครับ อ่ะ รหัสนะครับ คือผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะ รหัสคือพิมพ์ให้ถูกตามผมทุกตัวนะ x ทู style นะครับ ชื่อช่อง แล้วก็เขียนคำว่า สี่ เค นะครับ ให้ถูกตามนี้นะครับ x ทู เนี่ย ตัว x แล้วก็เลขสองนะครับ ตัว S เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัว T ตัว Y ตัว L จะกลายเป็น อ่า ตัวเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็ตัว E แล้วก็ สี่ เค อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าโอเค เนี่ย มันก็จะแตกไฟล์ให้เรานะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มาเนาะ Free Fire X แปดหก เป็นรูป BlueStack อย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเข้า BlueStack นะ อ่า โอเค เมื่อเข้า BlueStacks มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆ Free Fire ตัวเก่าของทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นรูปที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ทุกคนต้องมากดตรงติดตั้ง เอ พี เค ตรงนี้เนี่ย หรือว่าคีย์ลัดก็จะเป็น Control แล้วก็ Shift แล้วก็ตัว B นะครับ กดพร้อมกันนะ แล้วก็จะกดเข้าไปนะครับ อ่า แล้วให้ทุกคนหาไฟล์ที่ทุกคนจัดเก็บไว้นะครับ ซึ่งผมจัดเก็บไว้ตรงเดสก์ท็อปตรงนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ ทุกคนก็เข้าไปดาวน์โหลด เนี่ยผม ผมเก็บมาจากตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือก Free Fire X แปดหก โอ บี ห้าสิบเอ็ด by X two Style ตัวล่าสุดของผมไปนะครับ แล้วก็กด กดคำว่า Open นะ แต่ในที่นี้คือผมได้อัปเดตอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่จำเป็นต้องกดอีกครั้งนะครับ หรือว่าจะกดก็ได้นะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ถ้าทุกคนเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็คือให้กดตรงนี้นะครับ กด Open แล้วก็รอเขาติดตั้งนะ เมื่อเขาติดตั้งเสร็จก็จะเป็นรูป Free Fire อ่า เวอร์ชันล่าสุดอย่างนี้ครับ ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะ อ้าว เกมเด้ง ขออนุญาต BlueStacks ก่อนนะครับคนดู ซึ่งบางครั้งตัวเกมมันก็อาจจะรวนๆนิดนึงนะครับ เราก็ต้องได้ BlueStacks เพื่อเข้าใหม่ แล้วก็รอเข้าไปนะครับโอเคครับ เมื่อเข้าเกมเสร็จมันก็จะดาวน์โหลดทรัพยากรทรัพยากรอะไรเงี้ยนะครับ แนะนำให้ทุกคนรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นระหว่างที่มันดาวน์โหลดทรัพยากรเนี่ย มันก็จะทำให้เกมหน่วงๆนะ เวลาเราเล่นนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่แบบเล่นแล้วมันหน่วงๆ ก็คือทุกคนต้องรอให้มันหยุด อ่า ดาวน์โหลดทรัพยากรค่อยเล่นนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ